คนสองคนสามคนสี่คนได้นะ เกมที่เราฝึกฝนอยู่ก็เป็นเกมนี้นี่เราถนัดที่สุดแล้วเกมเนี้ย มันยากที่สุดนะที่เกมที่ บอมเมด ไม่ใช่ เราเคยเล่นเกมบอมเมดเดอะไอโอแล้วใช่ไหม ดูด้วยนะที่เราลองวันนั้นเออใช่ ใครเคยไปดูไปแล้วก็ดูด้วยนะ มา ถ้าไปดูแล้วก็กดไลค์ด้วยนะกดไลค์ด้วยนะกดไลค์ให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้เอ้ยลืมปิดเสียงเกมครับผม
ทำการปราบ
นี่ นะ
ตัว
ท่านผู้ชมเอ้ยเราตายอีกแล้วมันมันต้องตรงกลางตลอดเลยไม่ใช่ไหมใช่ปะท่านผู้ชมใช่ไหมใช่ไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าใครเคยเล่น ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะเมื่อกี้เมื่อวานเราคอมเมนต์ไปบอกพี่เมจิบอกว่าพี่เมจิ พี่เมจิชนะนะ สี่
อะไรล่ะ
พี่เมจิคอมเมนต์เนี่ย
อันนี้อัดคลิปปะเนี่ย
คลิป อันนี้ทีมงานของเราเองเนาะ
อัดหรือเปล่า
ดู
นี่นะว่าอัดอะ
โฆษณาโฆษณาครับผม นี่ไป
ไหนดูก่อนอัดหรือเปล่า
อัด นี่ไงอัดดู ทำให้ตายเลยนะพี่มอสทีมงาน ทีมงานนี่ทีมงานอยู่นี่
นี่ไม่ใช่ทีมงาน
พี่มอสเป็นตากล้องนะอย่า ตากล้องก็อย่าลืมมีช่องด้วยนะมอสที่ศูนย์ห้า Channel
มิวมิวไปทีมของมิวเร็ว
โอเค บ๊ายบายนะ